ทีมคนหนุ่มนครภูเก็ต เดินหน้าลุย ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ปี 2568 และร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในชุมชนเทศบาลนครภูเก็ต ทีมคนหนุ่มนครภูเก็ต นำโดย คุณพิสุทธิ์ สุทธิจินดาวงศ์ หัวหน้าทีมลงพื้นที่ พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ต หลากหลายชุมชน เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี 2568 พร้อมร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และสร้างบรรยากาศแห่งความอบอุ่น และความสามัคคีในท้องถิ่น อาทิ ชุมชนหัชนานิเวศ ชุมชนโกมารพัฒน์ชุมชนแสนสุข ชุมชนหลังหอประชุม ชุมชนหลังศาลากลาง ชุมชนบางงั่ว ชุมชนสะพานร่วมพูนผลหนึ่ง เราไปพูดคุยกับคุณพิสุทธิ์สุทธิจินดาวงศ์หัวหน้าทีมคนหนุ่มกันเลยครับ
ก็วันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมวันสงกรานต์ของชุมชนโกมารพัฒน์นะครับก็เป็นชุมชนที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับใกล้กับโรงพยาบาลวชิระนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมา ร่วม เกี่ยวกับ ตักบาตรนะครับแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับก็ถือโอกาสได้มาขอพรกับผู้ใหญ่ของชุมชนโกมารพัฒน์ได้พบปะพี่น้องชาวบ้านด้วยครับ ก็ถือโอกาสนี้ก็สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองนะครับมีเงินไหลกองมีทองไหลมานะครับแน่นอนสุขภาพ ต้องแข็งแรงนะครับพลานามัยสมบูรณ์นะครับทุกๆท่านนะครับ นโยบายทีมคนหนุ่มนะครับตอนนี้เริ่มทยอยออกมาละแต่ถ้าเอานโยบายที่ชัดเจนนะครับแล้วตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้นนะครับก็คือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องถนนนะครับถ้านโยบายเราก็คือเราครั้งนี้นะครับทีมคนหนุ่มนะครับเราใช้วิศวกรนะครับที่มาเป็นวิชาชีพนะครับรวมผมแล้ว4คนแน่นอนในเรื่องของถนนนะครับตั้งแต่ที่เป็นปัญหาอยู่ตั้งแต่ถนนเทพกษัตรีนะครับจนถึงถนนภูเก็ตนะครับยาวไปถึงสะพานหินนะครับ ในนโยบายของทีมคนหนุ่มเราจะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้แน่นอน อันนี้คือ ตรงไปตรงมานะครับคือเนื่องจากว่าเราเข้าใจในเรื่องงบประมาณการบริหารแผ่นดินเรารู้ว่าเราสามารถที่จะให้ความใส่ใจความสำคัญของงบประมาณแผ่นดินในเรื่องของการที่ใช้ทำถนนนะครับเป็นอันดับแรกอันนี้ เข้ามาแล้วทำทันทีนะครับอันนี้ยืนยันนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง นี้ครับเรื่องชุมชนในเรื่องกล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรปิดนี้ก็คือว่าถ้าเข้ามาแล้วนะครับภายในไม่เกินสิ้นปีเช่นเดียวกันนะครับเข้ามาแล้วต้องเสร็จภายในสิ้นปีนี้ ทั้ง33ชุมชนจะมีกล้องวงจรปิดใช้แน่นอน นะครับอันนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับนโยบายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นน้ำประปานะครับหรือเรื่องเตาเผาขยะก็มีครบถ้วนเดี๋ยวพูดแล้วจะยาวแต่เอาเป็นง่ายๆว่าในนโยบายเรื่องเกี่ยวกับน้ำประปานะครับเราเข้าใจเรื่องการขาดแคลนน้ำนะครับวันนี้ในเรื่องของน้ำประปาเรื่องน้ำใส นะครับมีพอเพียงเนี้ยเราให้เป็นประเด็นใหญ่ก่อน ส่วนกินได้ไม่กินได้ขอให้กลับมาดูในเรื่องของน้ำต้องมีคุณภาพที่ดีในการอุปโภคนะครับส่วนจะบริโภคนี้จะเป็นเรื่องของอีกนโยบายในถัดไปใน4 ปีข้างหน้าหรืออนาคตเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งนะครับน้ำประปานี้ครับทุกวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้านะครับหน้าแล้งที่เราผ่านมาและหน้าฝนอะไรเงี้ยในเรื่องของน้ำประปานี้มันจะมองแค่มิติแค่น้ำบริโภคน้ำอุปโภคอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องไปดูในเรื่องน้ำเสียในเรื่องการเก็บน้ำเช่นในเรื่องคลองนะครับเรื่องเกี่ยวกับสวนหลวงที่ต้องเก็บน้ำนะครับช่วงหน้าแล้งจะต้องมีการขุดลอกคลองต้องมีการ หาพื้นที่ที่จะเพิ่มปริมาณนะครับที่เก็บน้ำอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำประปานี้ครับต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราซีเรียสคือการดูแลนะครับ maintenance นะครับเพื่อจะให้มันไม่สกปรกนะครับ มีการทำงานทีมงาน maintenance ของผมเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเข้าไป maintenance ความสมบูรณ์ในการดูแลในเรื่องถนนหนทางท่อน้ำประปาสิ่งอย่างเงี้ยคือจุดแข็งของทีมคนหนุ่มในยุคนี้นะครับอันนี้บอกไว้ในเรื่องน้ำประปานะครับส่วนอีกเรื่องนึง เรื่องบ่อขยะนะครับบ่อขยะที่มันเป็นปัญหาที่ล้นนะครับในเรื่องของ การจัดเก็บขยะการเข้าไป เอาขยะไปไว้ที่บ่อนะครับรวมถึงเตาเผาขยะด้วยนะครับ เรื่องขยะนี้ผมมองตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ถังขยะนะครับตั้งแต่รถขยะนะครับแล้วก็ตั้งแต่เรื่องบ่อขยะนะครับถ้าเรามองอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะแก้ปัญหาได้ไม่บูรณาการนะครับในส่วนของผมนี้ผมคิดว่าในเรื่องของถังขยะนะครับต้องมีเพียงพอนะครับต้องมีเพียงพอให้ประชาชนนะครับในการที่จะ เพียงพอในการทิ้งแล้วก็เพียงพอในการคัดแยกด้วยอันนี้เป็นต้นทาง ต้องปลูกจิตสำนึกนะครับต้องมีไทม์ไลน์ในการเก็บขยะที่ชัดเจนนะครับถ้าเราจะแยกนะครับเราจะไปรวมนะครับเราให้ชาวบ้านแยกแล้วเราจะไปรวมทีเดียวก็ไม่ได้สิ่งตรงนี้เราจะซีเรียสเราจะเข้ามาดูแลตั้งแต่ต้นทางแน่นอนครับต้นทางดีระหว่างทางก็สำคัญ ระหว่างทางคือรถขยะ เราเองได้อยู่กับเหตุการณ์และก็พี่น้องประชาชนนะครับที่เขาใช้ชีวิตนะครับก็จะประสบปัญหาเรื่องน้ำขยะไหลบนถนน ระหว่างทางนี้ก็สำคัญนะครับเราจะดูในเรื่องของข้อกฎระเบียบที่เข้มข้นกับเอกชนหรือรถขยะที่ทำน้ำหกเลี่ยราดนะครับก็คล้ายๆที่ ทรายนะครับรถ10 ล้อขนทรายมาทรายหกเลี่ยราดเขาก็โดนปรับ ตรงนี้ครับนะครับก็ ถ้าเราเห็นตรงนี้ระหว่างทางพี่น้องประชาชนขี่มอไซค์พี่น้องประชาชนอยู่หน้าบ้านออกมาน้ำขยะกองอยู่หน้าบ้านตรงนี้ ถ้าทีมคนหนุ่มเข้าไปนะครับจะตัดให้เด็ดขาดในเรื่องตรงนี้เพื่อจะไม่ให้เราอยู่กับวิถีชีวิตในเรื่องความเหม็นนะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับ
สำหรับประเพณีสงกรานต์ไม่ใช่แค่เทศกาลแห่งความสนุกสนาน แต่เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้กลับมามองเห็นคุณค่าของครอบครัว ชุมชน และความสัมพันธ์ระหว่างคนในเมืองของเรา ทีมคนหนุ่มขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพลังบวก และความสามัคคีให้กับชาวนครภูเก็ตทุกคน